ครับผมไปกันต่อนะงานชิ้นต่อไปเป็นGoogle Sheet นะเราจะมาทำตารางสูตรคูณ ถ้าเกิดอ่านข้อความก็จะรู้ว่าครูให้ทำอะไรนะคลิกที่ เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเนาะสมมติว่าเราเปิดขึ้นมา เราก็มาที่ Classroom นะครับ แล้วก็ไปที่งานของเรา เดี๋ยวจะอธิบายวิธีการส่งด้วยนะ เวลาส่งงานที่ เป็นรูปวิดีโอทำยังไงให้ส่งได้เร็วนะ แต่ขอเป็นแยกคลิปไปคลิปนึงเลย เป็นการเอางานไปฝากไว้บน Google Drive แล้วค่อยแชร์ลิงก์ส่งคลิปวิดีโอนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ ของคอมพิวเตอร์ก่อนนะ งานของชั้นเรียนนะครับ ไปดูที่ Google Sheet นะ สองสีนี้มีสีอยู่แปลว่ายังไม่ได้ส่งนะ คลิกนะครับ แล้วก็ดูวิธีการ แล้วก็เริ่มสร้างครับเหมือนเดิมครับ ไปที่ งานใครไม่มี เป็นว่างๆอยู่ไม่มี สมมติว่างานมันไม่มีนะว่างๆอยู่กดทำสำเนานะครับ ถ้าเกิดมีแล้วไม่ต้องไปลบนะ ไม่งั้นงานมันจะหายแล้วนักเรียนต้องเริ่มสร้างใหม่นะครับ ได้งานตัวเองแล้วคลิก มันต้องมีตรงนี้นะถ้าเกิดไม่มีคลิกแบบครูนะครับ ถ้าเกิดมีแล้วคลิกที่งานเรา ครูจะเริ่มสร้างเริ่มทำเลยนะครับ อันนี้เราพิมพ์คำว่าสูตรคูณแม่ มันมี คีย์ลัดมาให้ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจปิดมันไปนะครับ เราไปที่ตรงเซลล์ A1 พิมพ์ว่าสูตรคูณแม่ แล้วก็ไปที่ เซลล์ B1 ก่อนนะ เราจะได้เข้าใจภาพนะไปที่เซลล์ B1 เป็นเลข2นะอันนี้ครูจะใส่สูตรคูณแม่2นะ ครูต้องการจะทำให้ เซลล์ A2 นะครับมีค่าเท่ากับเซลล์ B2 ครูก็พิมพ์คำว่าเท่ากับออกไป เท่ากับนะครับ แล้วก็ B2 เป็นเท่ากับ B1 นะคลิกตรง B1 ได้เลยนะ เราจะพิมพ์ B1 ไปให้นักเรียนกด Enter ครับแค่นี้เราได้ตรงนี้ละครูต้องการจะให้บรรทัดนี้เหมือนกับบรรทัดข้างบนครูก็ทำเหมือนกันเท่ากับ บรรทัดข้างบน Enter นะครับ จากนั้นเราทำการคลิกที่แถวที่ 3 เลื่อนเมาส์มาตรงมุมนะครับ เป็นเลือกลูกเครื่องหมายบวกแล้วลากลงมาจนถึงเลข 13 ปล่อย เราจะได้เลข 2 มาแล้ว ลองเปลี่ยนเลขครับ เป็นเลข 4 ได้ไหมมันเปลี่ยนทั้งหมดนะ โอเคนะ เป็นเลข 2 เหมือนเดิมนะทีนี้ครูต้องการให้มันเห็นต่อไปนะให้มันเห็นเป็นตัว x เหมือนตัวเครื่องหมายคูณครูก็จะพิมพ์ตัว x ใหญ่ลงไป แล้วกด enter นะครับ เราจะได้ x ใหญ่มา นักเรียนทำการคลิกที่ตรงมุมนะทีนี้คลิกค้างไว้แล้วลากลงมาก็ได้นะเหมือนกัน แต่ครูจะใช้วิธีง่ายกว่านั้นคือการดับเบิลคลิก โอเคนะเราได้แล้วนะครับ2อัน อันต่อไปเราจะพิมพ์ตัวเลข 1 จนถึง 12ครูพิมพ์เลข 1 ลงไปนะครับแล้ว enter นะครูต้องการจะให้มันเป็น1ถึง12ครูทำการคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลาก อันนี้ต้องมีเทคนิคหน่อยนะครับคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วลากลงมา ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะมันจะเป็นการเติมชุดข้อมูลนะครับคลิกตุ๊บมันจะมีชุดข้อมูลเป็น1ถึง12โอเคเนาะ อันต่อไปปุ่มนี้นะครับ เราต้องการจะให้มันแสดงเป็นเครื่องหมายเท่ากับพิมพ์เท่ากับไปธรรมดายังไม่ได้นะครับกด enter มันจะ error นะครับทีนี้วิธีการครับให้มันเป็นอย่างนี้ได้มันบอกให้ใส่อักขระอัญประกาศเดี่ยวเราเรียกว่า single quote ครับเราจะพิมพ์ single quote ลงไปตรงข้างหน้าเครื่องหมายเท่ากับ single quote อยู่ตรงนี้นะครับ single quote แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เราถึงจะให้มันแสดงเป็นเท่ากับได้นะครับ ทำการดับเบิลคลิกเหมือนกันตึ๊บตึ๊บเห็นไหมได้ละ ต่อไปเราจะทำการคำนวณตรงนี้นะครับเราจะใช้วิธีการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะแล้วก็ไปคลิกที่เซลล์ A2 แล้วก็เครื่องหมายคูณทางคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่เซลล์ C2 อันนี้ครับกด enter ได้เลยนะมันก็จะบอกว่าสูตรเนี้ยมันมีการป้อนอัตโนมัติได้นะคุณต้องการใช้ไหมกดถูกมันใช้สมมติว่าครูไม่ได้กดถูกครูกดปิดไป จะเอามันมาได้ไงให้นักเรียนเลื่อนเมาส์มาตรงมุมนะแล้วทำการดับเบิลคลิกได้เหมือนกันนะครับมันก็จะมีสูตรขึ้นมาให้เหมือนกัน เนาะทีนี้ตารางนี้มันถ้าเกิดแม่2อยู่ตรงนี้มันไม่สวย ก็ให้เลื่อนโดยการเลื่อนเมาส์มาเป็นรูปมือนะให้เป็นรูปมือก่อนนะคลิกค้างไว้แล้วก็ลากมาวางตรงนี้ มันจะได้ดูสวยงามโอเคนะครับ ได้สูตรคูณนี้แล้วครูต้องการจะเซตให้มันดูสวยงามนะครับครูก็ทำการเลือกที่คอลัมน์ E ถึงคอลัมน์ A เราก็ทำการเลื่อนเมาส์มาตรงมุมครับเราก็เลื่อนระยะให้ที่เราต้องการครูขอระยะให้นี้พอปล่อยทั้งหมดจะจัดการระยะนี้ให้ เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวทำภาพไปดูไม่ใช่แบบนี้นะถ้าเกิดนักเรียนเลือกอย่างนี้มันจะไม่ได้ตามที่ครูทำนะครับอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มันจะได้แค่คอลัมน์เดียวเพราะอะไรเพราะว่าเราเลือกแค่เซลล์นะเราต้องการเลือกทั้งคอลัมน์นะเราต้องเลือกข้างบนมันนะครับ เราก็จัดการโอเคครับโอเคได้ละ เราก็ทำการวางระยะให้มันสวยงามเราก็กด เลือกมันก่อน คล้ายๆกันหมดเลยครับเลือกก่อนแล้วจะทำอะไรค่อยทำ ไปที่ตัวจัดหน้ากึ่งกลาง ได้กึ่งกลางแล้วได้1อันแล้วนะครับนักเรียนก็ทำการคลิกที่คอลัมน์ค้างไว้แล้วก็ลากไปที่คอลัมน์ E คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ E นะครับกดคัดลอกครับแก้ไขคัดลอก แล้วเอาไปวางที่คอลัมน์ G คลิกที่คอลัมน์ G เสร็จแล้วเลือกแก้ไข วาง เราได้2อันแล้วนะแต่ดูครับถ้าเกิดครูเปลี่ยนเลขนี้เป็นเลข3อันหลังก็จะไม่เปลี่ยนเลข4มาทีนี้ทำไงให้มันเปลี่ยนได้ นักเรียนก็มาเปลี่ยนค่าคงที่ของมันตอนนี้มันเป็นค่าคงที่อันเดียวอันนี้เป็นสูตรนะครับ ต้องการให้มันเป็นค่าคงที่อันเดียวอันนี้ครับให้นักเรียนทำการพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับลงไปที่ เซลล์ K1 ครับ พอพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับเสร็จนักเรียนก็มาใส่ มาคลิกที่เซลล์ E1 บอกว่าเท่ากับ E1 บวกด้วย1ครับ E1 บวกด้วย1กด Enter ครับ มันก็จะกลายเป็นสูตรแม่4ถ้าเกิดครูเปลี่ยนตารางสูตรคูณอันแรกเป็น2มันก็จะกลายเป็น3ต่อนะได้อย่างนี้แล้วก็ทำการคัดลอกจุดนี้ครับ ทำเหมือนเดิมครับแก้ไขคัดลอกแล้วก็มาวางที่คอลัมน์ M กดวางครับได้แล้วเราได้สูตรคูณ3แม่แล้ว ทีนี้เราจะทำต่อให้มันถึงแม่12เราก็ทำการคลิกเลือกแถวที่1ถึงแถวที่13วิธีการทำให้ได้อย่างนี้เรากด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะคลิกที่แถวที่1นะครับแล้วกด Ctrl กด Shift ค้างไว้นะ แล้วกดแถวที่13มันก็จะเลือกให้อย่างนี้นะครับ โอเคนะ เลือกอย่างนี้แล้วเราทำการกดแก้ไขคัดลอกครูทำการเว้น1ช่องนะครับเว้นที่ไปพิมพ์ที่แถวที่15กดวางลงไปที่แถวที่15กดว่างนะ แถวที่15สังเกตต่อไปดูครับครูพิมพ์เลข3สูตรมันต้องเป็น3 4 5 6 7 8ถูกไหมกด Enter เป็นไหม เป็น3 4 5จริงครับแต่ไม่เป็น6 7 8เพราะว่าตรงนี้ครับมันยังเป็นค่าคงที่อยู่ เซลล์ E15 มันเป็นค่าคงที่เราต้องเปลี่ยนเซลล์นี้ครับให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ อะไรครับเท่ากับค่าของตัว Q 1บวกด้วย1ถูกไหมครับกด Enter ครับมันจะกลายเป็นสูตรคูณตามนี้ละ ลองเปลี่ยนครับอันนี้เป็นแม่2เหมือนเดิมมันเป็น2 3 4 5 6 7เป็นไหมดู2 3 4 5 6 7ได้แล้วนะครับทีนี้เมื่อสูตรเราทำอย่างนี้ได้แล้วทำการ Copy ไปอีก2อันเหมือนเดิมครับกดที่แถวที่5กดชิปค้างไว้ กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็คัดลอกครับ สูตรทำเสร็จแล้วเราเว้น1ช่องแล้วเราวางสูตรลงไป เราจะได้ต่อเนื่องแล้วนะครับเราก็มาที่แถวที่43แล้วก็วางสูตรลงไปทีหนึ่งสังเกตนะครับว่าครูไม่ต้องมานั่งทำหลายรอบตอนนี้ครูได้สูตรคูณแม่2ถึงแม่13แล้วนะครับโอเคเนาะเราทำประมาณนี้แหละครูจะไปตรวจให้มันเป็นสูตรได้เท่านี้ใครทำเท่านี้ก็มีคะแนนแต่อาจจะยังไม่เต็มถ้าเกิดต้องการให้ได้คะแนนเต็มเราก็จะต้องมาตกแต่งให้สวยงามด้วยวิธีการตกแต่งครูเลือกคำว่าสูตรคูณแม่ตรงเซลล์ A1 ครับแล้วกดชิปค้างไว้เหมือนเดิมนะ เพื่อให้มันเลือกระยะต่อเนื่องกดชิปค้างไว้แล้วมาคลิกที่เซลล์ D1 เราจะเลือกตั้งแต่เซลล์ A1 ถึงเซลล์ D1 ครับ เราทำการไปคลิกที่รูปแบบนะครับแล้วก็ไปทำการผสานเซลล์ นะครับมันมองไม่เห็นโทษทีเอาใหม่ รูปแบบผสานเซลล์เลือกผสานเซลล์ทั้งหมดอย่างนี้นะมันจะผสานเซลล์ตั้งแต่ A1 จนถึง D1 นะ เนาะได้ A1 ถึง D1 แล้วครูก็ทำการจัดให้มันสวยงามครูทำแค่ตารางนี้ตารางเดียวแล้วตารางอื่นจะเป็นไหมดูนะครับเลือกมันก่อนครับเลือกอันนี้แล้วครูก็จัดหน้าอาจจะเป็นสีเข้มๆหน่อยเอาเป็นสี สีส้มครูเลือกเป็นสีส้ม มันเข้มและตัวมันจะสีดำมันจะดูไม่เด่นครูก็เลือกเป็น ตัวหนังสือเป็นสีขาว แล้วก็ขยายหน่อย ขยายมันเป็นตัว B แล้วกัน มันจะได้ใหญ่หน่อย สูตรคูณแม่ได้ละ ต่อไปบรรทัดนี้เลือกมันก่อนนะครับ แล้วก็ปรับสีให้อ่อนลง เป็นระดับ 1 ของสีส้ม และอันนี้เป็นระดับ 2 ของสีส้ม โอเคนะครับ เราได้อย่างนี้ละ 1 กับ 2 เรียบร้อย ครูก็ทำการเลือก 1 กับ 2 แล้วก็ลากมา คัดลอก 2 อันนี้นะครับ โดยการกดที่แปรงทาสี เลื่อนลงมาตรงส่วนที่เราต้องการทาให้เหมือนกัน คลิกค้างไว้แล้วก็ลากครับ แล้วก็วางดูครับ เป็นไหมดู ตึ้ม เรียบร้อย เราได้อย่างนี้ละ 1 อัน ต้องการให้มันเป็นแบบสเต็ปนี้เหมือนกันกับอันนี้ เราก็ทำการคลิกค้างไว้แล้วก็ลาก ส่วนที่เราต้องการทำให้มันเหมือนกันนะ แล้วก็ใช้แปรงทาสีมาวางที่ G1 เป็นเลยไหมครับ ดู ตึ้ง เรียบร้อย เห็นไหมครับ ได้แล้ว เลือกแล้วก็วาง เหมือนเดิมแปรงทาสีแล้วก็มาวาง นะ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ต้องการทำเร็วกว่านี้ อยากจะให้เลือกมันเร็วเลยครับ นักเรียนก็เลือกแถวที่ต้องการทำเหมือนเพื่อนนะ กดเลือกตั้งแต่แถว 1 จนถึงแถว 13 กดชิปค้างไว้ด้วยนะ มันจะได้เลือกอย่างครูเอาใหม่ดูนะครับ กดชิปค้างไว้ กดที่แถว 1 ชิป แล้วก็แถวที่ 13 นะ ได้แล้วนะครับ เราก็ทำการ ใช้แปรงทาสีครับ แล้วก็มาคลิกที่แถวที่ 15 ดูครับ เกิดอะไรขึ้น มันก็จะเปลี่ยนเลย เป็นแบบเดียวกันเลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำหลายๆตาราง เรียบร้อยได้ละ เราไปทำต่อครับ แปรงทาสี ตึ้ง เรียบร้อยครับ แปรงทาสี ตึ้ง เรียบร้อย โอเคไหมใครทำได้เท่านี้ ได้คะแนนเต็มแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ลองทดสอบเปลี่ยน 1 อัน เปลี่ยนเป็นแม่10 ทุกอย่างต้องไล่กัน 10 11 12 ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนไหม ถ้าเกิดเปลี่ยนแปลว่าถูกแล้ว เราก็กลับไปที่เดิม เป็นแม่ 2 เหมือนเดิม Enter แล้วก็ทำการปิดงานนี้แล้วส่ง ตอนนี้เราเสร็จงานนี้แล้วนะครับ เสร็จงานนี้ลองเข้าไปดูเป็นยัง ดูด้วยนะครับว่าเป็นหรือยัง มันจะเกิด ตรงนี้ครับ ต้องเป็นรูปเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ แปลว่ามันทำการบันทึกให้เราแล้ว รูปก้อนเมฆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วกดส่งครับ แล้วก็ส่งซ้ำครับ ตอนนี้เราได้ตารางสูตรคูณ อีกหนึ่งอันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่งานสุดท้าย งานสุดท้ายเป็นการสร้าง การ present ของเรานะครับ เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เท่านี้ส่งแล้ว ลองกลับไปดูที่ชิ้นงาน ไปดูที่งานของชั้นเรียนนักเรียนจะเห็นว่าของนี้จะเป็นสีเทาๆหมดแล้ว 3 อันนะครับเหลืออีกอันเดียวนะครับ เดี๋ยวจะไปที่งานนำเสนอ แต่ว่าขอตัดคลิปเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อสะดวกต่อการดูว่านักเรียนจะทำอะไร โอเคครับ สวัสดีครับ